สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านครับ มาทำการอัปเดตข่าววันนี้กันอีกเช่นเคยนะครับกับช่อง YouTube เอช อาร์ Channel ทุกอาชีพลงได้เริ่มลงทะเบียนคนละครึ่งเฟสที่สามตั้งแต่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่อง YouTube เอช อาร์ Channel ช่องที่ให้ข่าวสารความรู้สาระดีๆที่เป็นประโยชน์เป็นกระแสสังคมปัจจุบันที่ประชาชนทั่วไปติดตามและให้ความสนใจ ที่สำคัญเลยนะครับทันต่อสถานการณ์ปัจจุบันล่าสุดอย่างต่อเนื่อง แหล่งข่าวล่าสุดนะครับจากทางนางสาวรัชดา ธนาดิเรกรองโฆษกรัฐบาลและสำนักงานกรมประชาสัมพันธ์เขตที่ เจ็ด กรมประชาสัมพันธ์แจ้งข่าวทุกอาชีพลงทะเบียนคนละครึ่งได้เริ่มเปิดลงทะเบียน สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ตั้งแต่เวลา หกโมงเช้าเป็นต้นไป สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมมารับชมรายละเอียดต่อได้ภายในคลิปกันได้เลยนะครับและเพื่อเป็นกำลังใจในการจัดทำคลิปสรรหาข่าวสารที่เป็นประโยชน์ในการจัดทำคลิปในครั้งต่อไปก่อนรับชมรายละเอียดเพิ่มเติมอย่างไรช่วยกดติดตามตัวหนังสือสีแดงมุมขวาล่างที่มีคำว่าติดตามให้ด้วยนะครับหากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ส่งต่อได้เลยเช่นกันนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับการติดตามรับชมมารับชมรายละเอียดเพิ่มเติมกันต่อได้เลยนะครับ สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมทางด้านกระทรวงการคลังยืนยันประชาชนที่ไม่เคยได้รับสิทธิ์คนละครึ่งไม่ว่าจะเป็นคนละครึ่งเฟสที่หนึ่งและคนละครึ่งเฟสที่สอง สามารถลงทะเบียนคนละครึ่งเฟสที่สามได้ตั้งแต่วันจันทร์ที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไป ตั้งแต่ หกโมงเช้าไปจนถึง ยี่สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ น.ของทุกวัน เปิดให้ลงทะเบียนคนละครึ่งเฟสที่สาม ไม่จำกัดอาชีพไม่จำกัดสาขา รวมถึงผู้ที่ได้รับบำนาญก็สามารถลงทะเบียนคนละครึ่งเฟสที่สามได้ เปิดลงทะเบียนทุกวันจนกว่าสิทธิ์เต็มจำนวน สามสิบเอ็ด ล้านสิทธิ์ สำหรับผู้ที่เคยได้รับสิทธิ์โครงการคนละครึ่งเฟสที่หนึ่งและโครงการคนละครึ่งเฟสที่สองที่ผ่านมาได้รับการยืนยันแล้วจากนางสาวรัชดา ธนาดิเรกรองโฆษกรัฐบาลประมาณ สิบห้า ล้านคนนั้นไม่จำเป็นต้องลงทะเบียนใหม่แต่ต้องกดยืนยันตัวตนหรือยืนยันเพื่อรับสิทธิ์เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟสที่สามผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตัง และผ่านสองช่องทางคือช่องทางที่หนึ่งลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท คนละครึ่ง ดอท คอม และแอปเป๋าตัง ซึ่งหากลงทะเบียนผ่านช่องทางไหนก็จะมีสถานะแจ้งเตือนบอกว่าสามารถลงทะเบียนได้อีกกี่สิทธิ์กี่คนหากครบ สิบหก ล้านคนหรือ สิบหก ล้านสิทธิ์เมื่อไหร่ สำหรับคนที่ไม่เคยลงทะเบียน หรือไม่เคยได้รับสิทธิ์ ก็จะทำการหยุดให้ลงทะเบียนโครงการคนละครึ่งเฟสที่สามทันที หากครบจำนวน สิบหก ล้านคน สิบหก ล้านสิทธิ์ ต้องรีบลงทะเบียนกันหน่อยนะครับ สำหรับคนใหม่จำนวน สิบหก ล้านคนด้วยกัน การใช้สิทธิ์ยังคงใช้สิทธิ์เช่นเดิม สามารถใช้จ่ายวันละ สามร้อย บาทเท่านั้น การโอนเงินทางกระทรวงการคลัง จะทำการโอนเงินผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตัง ซึ่งแบ่งเป็นสองรอบด้วยกันนะครับ รอบแรกเดือนกรกฎาคมจนถึงเดือนกันยายน จำนวน หนึ่งพันห้าร้อย บาท และรอบที่สองเดือนตุลาคม ถึงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โอนเพิ่มผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังอีกจำนวน หนึ่งพันห้าร้อย บาทเป็นต้นนะครับ ซึ่งอย่างไร ต้องตื่นตั้งแต่ หกโมงเช้าเป็นต้นไปนะครับ สำหรับจำนวน สิบหก ล้านคน หรือ สิบหก ล้านสิทธิ์ ในวันจันทร์ที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ และทางกระทรวงการคลังยืนยันแล้วนะครับ ระบบไม่สามารถล่มได้ สามารถรองรับจำนวนผู้ที่ลงทะเบียน สิบหก ล้านคน หรือ สิบหก ล้านสิทธิ์ ได้แน่นอนเลยนะครับ และหากมีข่าวที่อัปเดตทางช่อง YouTube เอส อาร์ Channel จะมาทำการอัปเดตให้ฟังกันอีกรอบนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม หากมีข่าวที่เกี่ยวข้องอัปเดต ทางช่อง YouTube เอส อาร์ Channel จะมาทำการอัปเดตให้ฟังอีกรอบ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมต่อท่านผู้ฟัง ขอให้ติดตามข่าวสาร ความเคลื่อนไหว ทางช่อง YouTube เอส อาร์ Channel กันอย่างต่อเนื่องกันด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ กดติดตามตัวหนังสือสีแดง ที่มีคำว่าติดตามมุมขวาล่างให้ด้วยนะครับ ซึ่งหากท่านกดติดตามตัวหนังสือสีแดง มุมขวาล่าง ท่านสามารถรับชมข่าวสาร ความเคลื่อนไหว ที่ทันต่อสถานการณ์ปัจจุบัน ของท่านทางช่อง YouTube เอส อาร์ Channel ได้ก่อนใคร อย่าลืมนะครับ กดติดตามตัวอักษร หรือตัวหนังสือสีแดง มุมขวาล่างที่เขียนคำว่าติดตามด้วยนะครับ และหากชื่นชอบคลิปนี้ กดไลค์กดแชร์ ส่งต่อให้กับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ของท่านได้เลยเช่นกัน ขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับการติดตามรับชม